ผมต้องกินหมูสับ100วันนะครับ วันนี้ขอนำเสนอเมนูผัดพริกเผาหมูสับนะครับ แต่ว่าสูตรของผมเนี่ยไม่เหมือนใครนะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าไม่เหมือนใครอย่างไรนะ อันนี้ผมก็ใส่น้ำมันลงไปประมาณ 1 ช้อนโต๊ะนะครับ จากนั้นใส่หมูบดลวกลงไปครับ ทำการผัดคลุกเคล้ากับน้ำมัน ผัดคั่วไปเรื่อยๆนะครับ จริงๆตัวหมูบดเนี่ยสุกอยู่แล้วนะครับ อันนี้ผมแช่เย็นไว้ เลยผัดให้เขามีความร้อนนะครับ จากนั้นผมจะใส่นมลงไป 2 ช้อนโต๊ะนะครับ เป็นนมสดนะครับ นี่ และตามด้วยน้ำพริกเผาครับ น้ำพริกเผาใส่ไปตามความชอบก็ได้นะครับ ใครชอบกินเข้มข้นก็ใส่เยอะๆได้เลย ผมเนี่ยใส่ไปประมาณ 3 ช้อนชานะครับ พูนๆเลย ทำการผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ผัดให้ตัวสีของหมูเนี่ยสวยเสมอกันทั้งกระทะเลยนะครับ จะบอกว่าหอมมากๆเลยนะครับ จริงๆเทคนิคในการทำของเมนูนี้นะครับ นั่นก็คือผมใส่นมสดลงไปด้วยนะครับ เพราะว่าจากที่ผมได้ลองชิมแล้วเนี่ย มันจะมีความนัว แล้วก็มีความละมุนมากขึ้นนะครับ ไม่รู้ว่าคิดไปเองหรือเปล่านะ แต่ว่าผมกินแล้วมันรู้สึกอย่างนั้นนะครับ นี่ ทำการผัดคลุกเคล้านะครับ จากนั้นให้ใส่น้ำปลาลงไปนิดนึงเพื่อเพิ่มความหอมนะครับ ต่อด้วยใบโหระพาครับเพื่อนๆ ทำการผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ให้ใบโหระพาเนี่ยสลบนิดนึงนะ อันนี้ก็เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับในการทำนะครับ ใส่ใบโหระพาปิดท้ายนะครับ ช่วงนี้ก็กินเมนูหมูสับบ่อยนะครับ เลยต้องทำเมนูหมูสับเนี่ยวนๆไปนะครับ เพื่อไม่ให้เกิดความเบื่อหน่ายนะครับ อันนี้ข้าวสวยเตรียมพร้อมแล้วนะครับ เสร็จเรียบร้อยตักราดมาบนข้าวสวยร้อนๆแบบนี้เลย ทำใส่กล่องแบบนี้พกไปกินที่ทำงานนะครับ นี่เป็นการประหยัดไปอีกแบบหนึ่งนะครับ เมนูหมูสับเนี่ยเป็นเมนูที่ประหยัดมากๆเลย สามารถเอาไปทำเมนูได้สารพัดเมนูเลย นี่เพื่อนๆที่ดูคลิปนี้จบแล้วลองทำตามกันดูได้นะครับ ทำตามแล้วเป็นยังไง คอมเมนต์มาบอกไว้ที่ใต้คลิปด้วย ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่องของผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ